กรณ์มันบีบอัดอะพอบีบอัดปรากฏว่าร่างของเด็กเนี่ยไส้แตกทะลักออกมาเลย
โอ้โฮ
และร่างกายเนี่ยพี่กู้ภัยบอกว่าทำเก็บศพมาเยอะเพราะศพเนี่ยสยองขวัญหดหู่ใจจริงเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ
อืม
5:10 น.ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วซากเด็กศพเด็กเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า48 ชั่วโมงตำรวจสน.สุวินทวงศ์กำลังย้อนไปตรวจสอบว่าแม่คนไหนคือแม่ใจร้ายต้องหาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ฮะ
เช้านี้มีเรื่องที่ดิฉันมีความสุขอยากบอกคุณผู้ชมจังเลยเพราะว่าขนมของโปรดซองของเขาสร้างความสุขได้นะคะผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบโฮมมี่โดยบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนจัดกิจกรรมโฮมมี่เปลี่ยนซองให้เป็นสุขค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งขนมที่เวลาเข้าร้านสะดวกซื้อดิฉันหยิบตลอดเลยนะของโฮมมี่นะคุณผู้ชม
อืม
ด้วยการรีไซเคิลซองขนมโฮมมี่ให้เป็นวัสดุก่อสร้างเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยของผู้สูงอายุแล้วก็ช่วยลดขยะพลาสติกยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยโดยนำซองขนมจากที่ประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมแคมเปญโฮมมี่อร่อยดีมีลุ้นทองส่งซองขนมเข้ามาชิงโชคจำนวนกว่า 100,000 ชิ้น
อืม
น้ำหนักรวมกว่า200 กิโลกรัมค่ะเขาเอาไปแปรรูปเป็นไม้ จากขยะพลาสติกซองขนมเป็นไม้ได้ด้วยนะ
ได้เหรอ ดีจัง
ซึ่งแต่เดิมจะไม่สามารถนำมารีไซเคิลหรือว่าใช้ซ้ำได้แต่เมื่อวันที่
ครับ
14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะมีการส่งมอบผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบโฮมมี่ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาจังหวัดราชบุรีและวัสดุก่อสร้างประเภทไม้แปรรูปที่รีไซเคิลมาจากซองขนมโฮมมี่ให้กับผู้สูงอายุเจ้าของบ้านที่ทรุดโทรม3หลังด้วยกัน
อืม
ได้แก่บ้านของนายเกลี่ยวางเหลี่ยมบ้านของนายอาชีพแล่เอียบ้านของนางใสวงเอี่ยมเพื่อนำไปปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยในโครงการของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุโดยเป็นความร่วมมือของบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนและบริษัท MBJ Enterprise จำกัดกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยค่ะ
สินค้าแล้วก็มีซองเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของสินค้า ทีนี้เนี่ยพอเวลาที่เราปล่อยออกไปในตลาดนะฮะ ทำยังไงที่เราจะทำให้มันไม่เกิดเป็นเวสนะฮะไม่เกิดเป็นขยะในตลาดนะฮะการที่จะนำตัววัสดุที่เราแปรรูปได้เนี่ยเอามา เพื่อพัฒนาชีวิตของคนที่ทางกรมเห็นว่ามีความเหมาะสมที่จะรับตรงนั้นไปนะครับก็เลยทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา ปีหน้าก็คิดว่าจะสร้างเป็นโครงการอื่นๆมากขึ้นอาจจะไปดิวกับทางร้านค้ามากขึ้น ในการที่จะเรียกซองกลับมามากขึ้นนะครับ ตั้งใจว่าจะทำต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ออกมาจริงๆ ได้ลองมาเห็นในงานจริงๆแล้วเนี่ยฮะก็แบบมีความอิ่มใจมากนะฮะดีใจมากเลยครับ
ดีใจด้วยเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหรู้สึก อิ่มใจไปด้วยอ่ะคุณผู้ชมที่ขนมของโปรดของเราสามารถนำกลับไปรีไซเคิลแล้วก็คืนสู่สังคมไปช่วยกันสร้างบ้านใครจะไปรู้จักซองพลาสติกอ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นไม้เนี่ยเอาไปทำเป็นประตูเอามาสร้างเป็นบ้านให้กับบุคคลที่เขาไม่ได้มีทุนทรัพย์ที่จะซื้อค่ะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยววันนี้พี่ต้นเหมาเลยเอาสัก3 ลังแจกน้องๆซื้อโฮม
อยากแจกประตู
<chuckles>
มี่
ใช่
ก็กินโฮมี่ก่อน
แล้วก็สนับสนุนเอาโฮม
เออ
ถูก
มี่แล้วเดี๋ยวเอาซองส่งไปร่วมด้วยนะคะขอบคุณที่สร้างกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาพวกเราก็ช่วยกันสนับสนุนโฮมมี่แล้วโฮมมี่ก็เอากำไรนี้ไปคืนสู่สังคมเปลี่ยนซองเป็นสุขขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้กินด้วย ครับ ครับ ส่วนช่วงนี้นะครับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่คุณผู้ชมราคาไม่ใหญ่แต่สเปคแรงเวอร์แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ
ถ้าโกรธแล้วจะไปก่อเหตุจะไปกระซวกเขาเนี่ยอันนี้เราจะมีความผิดเสียเองครับ
สนับสนุนโดย บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
6:31 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะเมื่อวานนี้มีคดีโหดอุกฉกรรจ์เกิดขึ้นในบ้านเราประเทศไทยเป็นเหตุการณ์สยองกรุงสยองเมืองไทยบุกมาฆ่าไต้หวันถึงโรงแรมดังย่านบางนานะครับฆ่าแบบไหนฆ่าแบบทุบหัวแบบเละ
โอ้โฮ
คือไม่ถึงกับเละแบบเลือดสาดนะเละแบบเข้าใจว่าจะช้ำในแล้วจาก
เออ
แตก
นั้นเอาสกอตเทปขออภัยนะครับพันรอบปากมัดแบบตลกอะ
ค่ะ เออ
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
มัดรอบปากเอามัดแขนมือไพล่หลัง
ค่ะ
ครับ
มัดแขนมัดตัวมัดจนถึงขา
อื้อฮือ
ใช้สกอตเทปมัดนะครับไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการล้างแค้นจากแผ่นดินใหญ่หรือแผ่นดินไต้หวันหรือไม่แต่มันมาฆ่าที่บ้านเราประเทศไทย สยองขวัญมากตายในห้องศพของชูเชียงเฉินชู
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมคือพระดีๆมีเยอะมากเจอมากับตัวและมีจริงๆแล้วพระดีๆเราก็อยากจะช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาสนับสนุนท่านแต่พระแบบเนี้ยอย่าไปเรียกว่าพระเลยค่ะให้ออกมาเถอะเอาเหล้าขาวมาวางอยู่ใกล้ๆกับบาตรเนี่ยเห็นแล้วมันเสื่อมศรัทธาจริงๆเพราะว่าอย่างเหมือนกัน
ครับ
ขอโทษนะถ้าเกิดจะมาเปรียบกันแบบเนี้ยเหมือนพี่คนที่ปลอมเป็นขอทานน่ะ
อืม โอ้โฮ
ถ้าคนนี้เข้าใจนะเข้าใจตรงกันว่ามันได้เงินมาแบบง่ายๆเลยค่ะ
เออ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักจากเรื่องร้อนๆเรื่องนี้ช่วงหน้าเปิดคอร์สอาจารย์เอกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอาจารย์เอกเนี่ยหลังจากที่เป็นข่าวออกมาแล้วก็บอกว่ารักษาก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
ฮะ
ล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดราคาไม่มีหรอกนะที่รักษาฟรีอะ
อืม
ช็อปสุดท้ายปลายปี ที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1 หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
ซื้อฮอลส์ครบ 5 บาท ก็ได้หายใจ แล้วลุ้นคูยกแก๊งไปเที่ยวโรงแรมสุดหรู พร้อมของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 4.4 ล้านบาท ส่งฉลากทางไปรษณีย์หรือสแกน add ไลน์ @hallsth วันนี้ถึง 18 ธันวาคม 2566
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
พลาดโมเมนต์สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริง ๆ
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
นมผงตรามีมีLPR โปรไบโอติก
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ที่ไบเทคบางนานะคะ
ป้ากระเพราหมูกรอบไฟแรงหนึ่งทอดทอดทอดปลาทอดให้เลยไม่สดกระเพราหมูกรอบหมูบดได้ทุกเมนูถูกใจ ก๊าซหุงต้มพีทีประหยัดสะดวกไฟแรงเต็ม max
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care.
Nine In Readers Award 2023 งานประกาศรางวัลหนังสือที่สุดแห่งปี ซึ่งมาจากผลโหวตโดยตรงจากนักอ่านตัวจริง กับ 13 รางวัลที่ครองใจนักอ่าน โดยมีสาขาหนังสือเข้าชิงดังต่อไปนี้ เริ่มเปิดโหวตพร้อมกันทางช่องทาง www.naiin.com และประกาศผลในงานสนามอ่านเล่น ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ในวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 แล้วมาร่วมโหวตหนังสือที่คุณชื่นชอบกันเยอะๆนะคะ
นมแก้วปอกขนมนมผงตรามีมีLPR โปรไบโอติก
งานใหญ่ โดนใจ โดนงบ รักแต่งบ้าน ไปสัมผัสของจริง ดูกันให้ชัดๆ สวยเวอร์ ถูกเวอร์ เจอกัน Home and Furniture Fair 18-26 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact
แซ่บอีหลี เผ็ดแซ่บเผ็ดแบบนี้นี่เลย ใหม่7 Up Lemon Soda เปรี้ยวซ่า ครั้งแรกที่7 Up ผสมน้ำเลมอนแท้ๆ อร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์ กินคู่ของเผ็ดยิ่งอร่อย7 Up Lemon Soda เปรี้ยวซ่าคู่มือแซ่บใหม่7 Up Lemon So แซ่บ
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก เมื่อมีอาการไอ มีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บ กาแฟอาราบัตสปีดหอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
7:02ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยติดตามนะคะเพราะว่าราคาคอร์สที่เปิดมาของอาจารย์เอกบางคนเห็นราคาละโอ้ยอาจารย์ไม่รักษาฟรีหรอกเหรอ
อืม
นั่นน่ะสิฮะ
เออ
ตามศรัทธาไม่ใช่หรอเดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยนะคะว่าตัวเลขมันเป็นเท่าไหร่กันบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเลยเช้าๆไปทำงานคุณผู้ชมมีตื่นสายกันบ้างไหมมีต้องไปรีบบนท้องถนนกันบ้างไหมเพราะว่าหนุ่มรปภ.คนนี้วัยเบญจเพสด้วยนะคะเขากำลังจะรีบไปเข้าเวรแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นแวะซื้อข้าวก็เสียเวลาแล้วก็มาทำเวลาเอาบนท้องถนนไม่ได้ขับรถตามกฎจราจรด้วยความที่รีบจัดขี่ย้อนสอนมาชนคนค่ะ
อืม